สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกับช่อง My Min Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาแก้งพี่ตังกันนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้พี่นิชากำลังขี่รถไปหาอุอยสัตว์อะไรเนาะตอนนั้นก็ตกใจพี่นิชาบอกว่าอุ้ยอะเนาะตอนนี้นะคะเราก็มา ทุกคนคะวันนี้เราไม่ได้ล่นะคะแต่เราจะพาไาทีเอเดี๋ยวเราจะพาทใช่ค่ะทุกคน้วถ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้หะให้ทุกคนหนูเอาไว้ตรงนี้แหละทุกคจะได้เห็นทางเยอะสุดโอเคค่ะทุกคนเราจะมาพาทัวรวพี่นิชาพี่นิชาพาหนูไปดูเลยนะที่หนูเอายางลบของไอตังปักไว้ตรงต้นนิ้วอะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนว่าวันยังมีอยู่ไหมหนูปักไว้ตั้งแต่วันที่หนูวันที่หนูมารับไปตัคงแล้ววันที่ฝนตกกับที่หนูบอกอะแล้วก็ต่อถทนปลยังตังหล่นแล้วมั้งล่นแล้วแหละไปกันค่ะทุกคนโอเคค่ะ โน้ตสกูตเตอร์ไฟฟ้าโนซูมให้ทุกคนดูก่อนโนซูม <Yeah. S 1> ให้ทุกคนดูแล้ว

ใช่ค่ะตอนนี้พี่นายตามหลังค่ะออาชิปหายแล้วเฮ้ยขอโทษไปไวๆนะคะอเออเย็นแค่ันจะไป อ,อันนี้คือสนามหญ้านะคะเต็บอนได้ด้วยนะ ราจะให้ดูบ้านน้องบุ๋มบิ่มเพียงโค่นะคะที่เราบอกไปอ่ะน้องบุ๋มบิ่มน้องบุ๋มบิ่มเพียงโค่อะคเรากำลังที่บ้านกลับมาอีกครั้งนะคะตรงนี้ คือบ้านเยเวนนะคะนี่นะคะับวูหูวููรีวิวเกิดจะไม่พวความนด้ยนะใช่ค่ะพี่นิชาพี่นิชา 真话。 อ้าวพี่นิชาบ,บอกว่าพาตัวแค่นี้นะพี่๋ช่เรากลับนะคะพอเราไปถึงไหนเราจะเราจะปิดที่